สัปดาห์นี้พี่จะ soft ๆหน่อยแต่มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนด่านปราการแรกที่นักกีฬามือสับไม่ว่าจะเป็นมือสับหรือมือบุกยางเรียบก็ตามเนี่ยจะต้องเจอเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าการ turn ลูกเสิร์ฟหรือการ turn ลูกตัดก็ได้ไม่ว่าจะเสิร์ฟหนักมาการ turn ลูกเสิร์ฟให้ดีก็มีโอกาสที่ทำให้เราได้เปรียบซึ่งมันก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อยอดจากเรื่องแรง5ชนิดนั่นแหละแต่เราเอามาใช้กันประมาณเรียกว่า2แรงก็คือแรงแบบ carry กับแรงแบบ feeling ก็คือแรงเสียดสีมันก็จะมีอีกลูกหนึ่งประเภทเขาเรียกว่าเป็นลูกตัด side ตัด side ปึ้งตัด side แบบ curve ลูกโค้งหรือจะตัด side แบบอย่างนี้ก็ได้ใช้กับแบ็คแฮนด์ก็ได้ซึ่งมันต้องได้ใช้เวลาเจอลูกเสิร์ฟหนักสั้นหรือหนักยาวมือรับส่วนใหญ่ถ้าไม่เปิดบุกไม่ชัวร์ใช่ไหมก็จะใช้วิธีการตัดใช่ไหมซึ่งการตัดให้ได้หลายน้ำหนักเนี่ยก็ มีส่วนสำคัญเดี๋ยวให้เราเสิร์ฟหนักยาวมาให้พี่หน่อยทางโฟร์แฮนด์นะเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูก่อนว่าการตัดในโต๊ะเนี่ยมันมีลักษณะยังไงท่าทางต้องเป็นยังไงลูกแรกจะเป็นแบบลูกตัดโดยใช้แรงแบบ carry ก็คือการใช้แรงแบบพาไป นี่ใช้แรงแบบพาไป เห็นไหม ลูกมันก็จะมีความเบาความ no spin ลูกจะมีความพุ่ง เห็นไหม หลักๆใช้แรงแบบพาไปเนี่ยเราจะตั้งอยู่ประมาณเนี่ยตั้งน้ำไม้แล้วก็ใช้ดันไปข้างหน้าปึ๊บเราจะไม่เสียดสีใต้ลูกนะเราจะดันไปข้างหน้าพาไปลูกจะมีความ no spin มันจะหมุนไม่มาก ปึ๊บจะมีความพุ่งปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บต่อไปจะเป็นตัดแบบเสียดสีใต้ลูกเขาเรียกว่า back spin ตัดแบบ back spin หนัก เห็นไหมวิธีการตัดของที่มันจะเหมือนการสับไกโต๊ะเลยคือเราจะเหวี่ยงอย่างนี้เป็นรูปกล้วยอ่ะ ปึ๊บลงมาอย่างนี้ ช้อนใต้ลูกแล้วก็ พาลูกมา เสียดสีใต้ลูกแล้วก็ follow มือไปข้างหน้าต่อปึ๊บประมาณนี้ นะจะมีความหนักมาก ต่อไปก็จะเป็น ตัดแบบลูกโค้งลูก side จะเป็นแบบหนัก side มากกว่า ก็คือเราก็จะคล้ายๆกับลูกสับแบบ อย่างเงี้ย เหมือนลูกตัดโค้งอ่ะเพียงแต่ว่ามาใช้เอามาประยุกต์ใช้กับลูกใกล้โต๊ะ ปึ๊บเข้า ปึ้งอย่างเงี้ยลองดู นะติด side ด้วยหนักด้วยต่อไปก็จะเป็นรูปแบบนี้ กึ่งๆหลอก ตัด side ออกข้างนี้ มันเป็นการ turn ลูกเสิร์ฟมากกว่า อยู่ที่ติ่งหูด้วยแล้วก็ย่อ พาไป พาไปเมื่อกี้เราเข้าแบบ ดูมันดูแย่ๆเพราะมันต้องขึ้นอย่างนี้แล้วก็พาไปข้างหน้า ใช้แรงแบบ carry ก่อน ดี ดี ช้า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  ไม่ต้องรีบ ต่อไปแบบเสียดสี แบบหนักแบบ backspin เหมือนการสับหนักเลย เป็นรูปกล้วย เสียดสีลากลูกใต้ลูกแล้วก็ follow มาข้างหน้า ดี ย่อตัวอีก เอาให้ลงก่อน ลูกแม่งแตก ปึ๊บ ปึ๊บกดลงมาหน่อยได้เพราะว่ามันเป็นใกล้โต๊ะเราจะไปพาแบบ เปิดมากไม่ได้เหมือนไอ้นั้นมันใช้สำหรับพวกสับไก่โต๊ะ ถ้าใกล้โต๊ะปุ๊บกดลงนิดนึง แบบเนี้ย ช้าๆไม่ต้องแบบ จึ๊กขนาดนั้น ดี เยี่ยมแค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าอยากให้มันพุ่งก็แค่ใส่แรงเข้าไป ดี ต่อไปสับเคิร์ฟ ปึ๊บ กดลงเลย วิถีมันจะอยู่ประมาณเนี้ย จุดสัมผัสมันเขาเรียกว่าจุดสัมผัส ประมาณนี้เลย ดี ไม่ได้ไม่ได้ เราไป แบบ มันยังไซส์ไม่พอมันต้องมีการกดด้วย ลูกมันจะพุ่งกว่า เนี่ยพุ่งเนี่ย กดลงไปปุ๊บ นั่นแหละ นั่นแหละ ดูดีกว่าลูกแรกไหม ดี ต่อไปตัดนี้ดี ตัดซ้ายข้าง อย่างนี้เลย เนี่ยแล้วก็ลากขานี้เลย ย่อตัวอีก งั้นแหละ ไม่ต้องเสริมแรงขนาดนั้นก็ได้ นั่นแหละ